ตอนนั้นก็มีคนที่แบบชอบเล่นต้นไม้ที่เป็นคนที่มีสตังค์เขาก็สั่งเข้ามาจากต่างประเทศเป็นของใหม่หมดเลยสำหรับเมืองไทยแต่ว่าไม่มีใครที่ทำเป็นอาชีพจริงจังจะบอกว่าอาชีพของคุณคืออะไรขายกระบองเพชรไม่มีเลยสักคนหนึ่งพ่อเป็นคนแรก สมัยนั้นก็เป็นของหายากราคาแพงนะพ่อก็อดทนค่อยๆสะสมมาเรื่อยๆลูกหลายคนก็ลำบากแล้วพ่อก็เอาเงินมาซื้อกระบองเพชรค่อนข้างเยอะสมัยนั้นข้าวสารมันถังหนึ่งมันสามสิบบาทนะแต่กระบองเพชรสวยๆก้อนหนึ่งสามร้อยบาทนะพ่อก็มีคำพูด คำพูดหนึ่งบอกว่า อดทนไว้ วันนี้เราเลี้ยงมันสักวันหนึ่งมันจะเลี้ยงเรา แต่ในขณะที่กว่าจะเริ่มทำได้นี่มันใช้เวลามากมากนะลูก พ่อเองก็ยังเป็นคนใหม่ตลาดมันก็ใหม่ทุกอย่างมันไม่มีอ่ะแต่เขามีเป้าหมายว่าเขาจะทำอันนี้ เริ่มทำกระบองเพชรเรียกว่าทุกคนแล้วก็เป็นลูกค้าพ่อเป็นลูกค้าอาก็ทำกันมาเรื่อยๆมันไม่หวือหวา พ่ออาเคยพูดว่าทำกระบองเพชรมันไม่ร่ำรวยนะแต่มันมีกินมีใช้เหมือนน้ำซึมบ่อทราย แต่พอมาถึงสมัยนี้นี่มันมันเป็นอาชีพที่ตั้งตัวได้นะ ต้นไม้ที่ทำเงินเยอะๆก็ไม่ใช่ต้นไม้ราคาแพงนะคือต้นไม้ที่สวยแล้วก็เลี้ยงง่ายแล้วก็ขายง่ายต้นนี้เขาชื่อปีกนางฟ้า ขายดีมาตลอด สี่สิบห้าสิบ ปีก็ยังทำต้นนี้ขายอยู่หนูคิดดูว่าอาขายไปกี่แสนกี่ล้านต้นแล้ว ส่วนนี้คือกลุ่มของยิมโนยิมโนนี่ก็เป็นต้นไม้ที่กำลังเล่นกันอยู่ตอนนี้เป็นต้นไม้ที่สวยแล้วก็ราคาค่อนข้างสูง อย่างนี้ก็เป็นลูกลูกไม้ใหม่ของอาที่ผสมขึ้นมาได้แล้วก็กำลังทำปริมาณอยู่นะคะต้นนี้ชื่อซีกลาส โดยธรรมชาติเนี่ยไอ้ไอ้การด่างเนี่ยมันจะไม่สม่ำเสมอ ราคามันก็ขึ้นอยู่กับความสวยของลวดลายนะคะความสมมาตรมาถึงยุคนี้นี่มันมันมีต้นไม้บางอย่างที่มันสามารถจะทำราคาได้สูงมากเมืองไทยก็เป็นเป็นเมืองที่สามารถจะผลิต ยิมโนด่างขึ้นมาจนกระทั่งเป็น เรียกว่าเป็นมือหนึ่งของโลกนะ ต้นนี้ก็สวย อันนี้ชื่อโอทาว เมืองโบราณ สีเขาเก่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 าหน่อย ต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่ฟอร์มดีสีสวย อันนี้ชื่อออทัม ต้นนี้นี่เป็นเป็นต้นที่สวยนะคะ แล้วก็กำลังกำลังเริ่มจะได้ออกขาย ไม่นานมานี้ก็ราคาหลายแสนบาทเหมือนกัน ตั้งแต่ห้าหกขวบจนกระทั่งป่านนี้หกสิบกว่าปีแล้วนะอืมไม่เคย เบื่อ <laughs> ไม่เคยทิ้ง รู้สึกว่ามันมันคือทุกอย่างอะลูก มันเป็นอาหาร เป็นค่าเรียนหนังสือ เป็นบ้าน เป็นเสื้อผ้า เป็นทุกอย่างเลย เราได้ได้ได้จากเขาจริงๆอะ ก็มีความเชื่ออย่างนั้นแหละว่าไม่มีต้นไม้ใหญ่ต้นไหนที่สามารถจะเติบโตอยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้ต้นอื่น เราก็ไปทำเนอร์เซอรี่ใหม่ที่ชัยภูมิ แล้วก็ทางนี้ก็ให้พี่ภูเขาเลย พี่ภูเขาก็พัฒนาไปไกลกว่าที่ ตัวอาเองทำเขามีความรู้ของเขามีแง่มุมของคนรุ่นใหม่ เพราะว่าโลกเป็นโลกของเขาไง มันไม่ใช่โลกของเราแล้วโลกของเรามันอยู่ข้างหลังละ ชีวิตของเรามันอยู่กับต้นไม้จนกระทั่งมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไปแล้วอะเขาก็แสดงตัวให้เห็นว่าเออนี่ตอนนี้หนู happy นะเนี่ยหนูอยู่อย่างเงี้ยอันนี้นี่โอ้ยเปลี่ยนกระถางได้แล้วนะหนูไม่พอกินแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเขาแสดงให้เห็นตัวตนที่เรียบง่ายของเขาอะความต้องการของเขามันไม่ซับซ้อนเขาเปล่งปลั่งเขา ฟูขึ้นมาเนี่ยโหมันคือความชื่นใจของคนเลี้ยงต้นไม้อะใครๆก็เป็นอย่างเงี้ยลูก อยากให้พ่อมาเห็นมากเลยอะว่าเดี๋ยวนี้นี่สังคม กระบองเพชรเป็น ขนาดนี้ต้นไม้มันพัฒนาได้อะ ทำแล้วมันก็ยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้นแล้ววงการก็ใหญ่ออกไปคนได้ใช้อาชีพนี้ทำมาหากินกันได้สร้างสังคมสร้างเศรษฐกิจขึ้นมาเนี่ยอยากให้พ่อเห็นมากเลยเอาว่าถ้าพ่อมาเห็นแล้วพ่อต้องภูมิใจมากเลย